หลายท่านผู้ปกครองหลายคนอาจวิตกกังวลว่า เอ๊ะแล้วถ้าเปิดไปวันที่ 17 ถึงวันที่ 1 มิถุนายนนี่คุณครูผู้บริหาร จะทำอย่างไรกับนักเรียนกับผู้ปกครอง ก็ขอเรียนว่าห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ให้ผู้บริหารโรงเรียนกับคุณครูประจำชั้นหรือที่ปรึกษานะครับ ได้ร่วมมือกันในการที่จะทำอย่างไรในการที่จะเป็นการทดลองเตรียมความพร้อม ในหลากหลายรูปแบบเช่น โรงเรียนครูก็ต้องเตรียมความพร้อมในที่จะทำบทเรียนออนไลน์ หรือทำบทเรียน หรือแสวงหาสื่ออุปกรณ์เพื่อให้มีความพร้อม พร้อมกับจับตารางการเรียน อันนี้คือโรงเรียนต้องถือโอกาสตรงนั้นเตรียมการ แต่ใจผมเองจริงๆอยากให้เตรียมการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยซ้ำไปเพื่อรองรับการจัดเรียนการสอนนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจริง แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเตรียมแต่ละคนแล้วในวันที่ 17 ถึงวันที่ 1 เนี่ย ทางโรงเรียนก็จะได้เอาสื่อที่คุณครูแต่ละคนได้เตรียมเนี่ย ไปพูดคุยกันว่า จากการเก็บข้อมูลในวันที่ 5 พฤษภาเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลแล้วว่ามีเด็กที่อยู่ในห้องแต่ละห้อง สามารถเรียนออนไลน์ได้กี่คน on hand กี่คน on air กี่คน on demand กี่คน หรือ on hand กี่คน แล้วเรามีแพลตฟอร์มมีรูปแบบการเรียนให้กับนักเรียนแต่ละคนอย่างไร ก็จะได้เตรียมส่วนนี้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงคุณครูจะได้ออกแบบร่วมกัน เพราะเราถอดบทเรียนจาก1 ปีว่าถ้าต่างคนต่างจับในภาวะวิกฤตเนี่ย แต่ละคนก็จะให้งานให้การบ้าน นักเรียนก็จะบ่นว่าเรียนเยอะเกินไปการบ้านมากเกินไป อย่างนี้เป็นต้นก็จะได้หารือร่วมกัน ส่วนที่สองก็คือใช้เวลาเหล่านี้ในการสร้างความเข้าใจ ระหว่าง ผู้ปกครองนักเรียน ก็คือเตรียมความพร้อมของนักเรียนที่จะรองรับการเรียน ในรูปแบบที่คุณครูกับผู้ปกครองตกลง ที่จะจัดให้กับนักเรียนแต่ละคนให้พร้อม อันนี้ ก็เป็นการเตรียมทั้ง ส่วนที่เป็นต้นทางและส่วนที่เป็นปลายทางการเรียนของแต่ละรูปแบบนะครับให้พร้อมและมีประสิทธิภาพ ส่วนที่สามผมคิดว่า ไอ้1 ปีที่ผ่านมาเองเด็กบางคนก็อาจจะไม่มีความพร้อม ถ้าหากคุณครูและผู้ปกครอง คิดว่าในห้วงเวลาวันที่ 17 ถึงวันที่ 1 เนี่ย นักเรียนเขาอยู่บ้านเขาก็ว่าง ถ้าไม่มีกิจกรรมเรียนอย่างอื่น ผมก็อยากให้คุณครูนะครับ ได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะหรือเตรียมความพร้อม หรือเราจะเรียกว่า เตรียมนักเรียน นะครับหรือซ่อมเสริม นักเรียนในระหว่างนี้ โดยเฉพาะผมอยากให้เน้นใน2วิชา คืออยากในชั้นเล็กๆนะครับ ในชั้นป.
1 2 3 หรือ1ถึง5ถึง6เนี่ยอยากให้เสริมในเรื่องวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ อาจจะทำเป็นชุดฝึกการฟังพูดอ่านเขียนนะครับให้กับนักเรียนโดยผู้ปกครองเนี่ยเป็นคนนะครับนำพาในการฝึก